สวัสดีครับ ผมท็อปคุณสินทรัพย์นะครับผมผมเป็นอดีตนักแข่งมอเตอร์คอร์สนะครับ ก็ขี่มาค่อนข้างยาวนานตั้งแต่อายุเจ็ดขวบปัจจุบันนี้ผมหันมาแข่งซูเปอร์ไบค์ได้ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้แข่งอยู่ในคลาสที่เป็น Super Stock พันซีซี เอ็กซ์ ที หนึ่ง ครับผม จะแข่งอยู่ในส่วนของรายการ PlanBMediaBricSuperbike สองพันยี่สิบสี่ ครับผม ตอนนี้ผมอยู่สังกัดทีม Bike Story Unibat p a c k e r o Racing Team รถที่ผมใช้ในการแข่งขันเนี่ยจะเป็น Yamaha YZF-R1 ครับ ในส่วนของรุ่น Super Stock พันเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่กติกาสต็อกนะครับ ซึ่งการตกแต่งเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มาก จะเปลี่ยนได้แค่บางอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่เปลี่ยนไปเพื่อใช้ในการแข่งขันสำหรับรุ่น Super Stock โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะผมมามาดูฝั่งนี้ก่อนกันว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนแรกครับบริเวณล้อนะครับผมล้อเนี่ยจะเป็นถูกกำหนดว่าให้ใช้ล้อเดิมนะครับห้ามล้อซิ่ง แต่ว่าที่เปลี่ยนได้เนี่ยก็จะมีเจ้าจานเบรกหน้าครับที่สามารถอัปเกรดได้เป็น T-Drive ของ Brembo ครับผม Brembo T-Drive แต่ว่าผ้าเบรกก็เช่นกันผ้าเบรกผมใช้เป็น แซด ศูนย์ สี่ ของ Brembo เช่นกัน ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของผ้าเบรกเพื่อให้จับคู่กับจานที่ดี สำหรับระบบเบรกเนี่ยที่ต้องอัปเกรดเพราะว่าในส่วนของรถแข่งนะครับ มันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้ว แล้วก็รถแข่งจะเร็วได้เบรกต้องดีด้วยครับ ก็ต่อไปนะครับ ตัวโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยผมเลือกใช้เป็นของโช้ค Ardeni นะครับผมข้างหน้านะครับกติกาคือห้ามเปลี่ยนกระบอกนะครับ แต่ว่าสามารถอัปเกรดไส้ในใหม่ได้ ผมจึงเลือกใช้เป็น Ardeni ครับผมในส่วนของโช้คหลัง โช้คหลังก็จะเป็นตัว Öhlins รหัส จี ที เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยจะโมเพิ่มโดย Ardeni อีกเช่นกันครับผม หลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงเลือกในส่วนของ Ardeni นะครับ เพราะว่าในส่วนของ Ardeni เนี่ยเขามีการ support ให้กับนักแข่งที่ลงทำการแข่งขันด้วย คือเขาไม่เพียงแค่ขายให้ผมอย่างเดียว แต่ว่าเขายังช่วย support หรือว่า maintenance การเซ็ตช่วงในแต่ละสนามให้ผมด้วย ก็เลยถึงเลือกใช้เป็น Ardeni หน้าหลังครับผม ต่อมาก็จะเป็นชุด shifter shifter สำหรับตัวเจ้า อาร์ วัน ของผมนะครับ มันมี shifter ติดรถมาอยู่แล้ว แล้วมันก็สามารถทำงานได้เพียงพออยู่แล้วสำหรับการแข่งขัน ผมจึงไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม และถัดมานะครับ ในส่วนของหน้ารถก็จะมีเจ้ากันสะบัด Öhlins เหมือนกันนะครับ ที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับผม อ่าใช่ ต่อไปก็จะเป็นชุดเกียร์โยงนะครับ แต่ชุดเกียร์โยงเนี่ยตอนผมได้รถมาเนี่ยชุดเกียร์โยงเขาเปลี่ยนมาให้อยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าของอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมมี spare part อยู่จะเป็นของ Gigabyte ครับผม แล้วในส่วนของโซ่ โซ่ผมจะใช้เป็นของ ดี ไอ ดี นะครับผม ซึ่งผมทางผมก็ได้สปอนเซอร์ ดี ไอ ดี ด้วย ซึ่งจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยชุดกันแข้งนะครับ กันแข้งแล้วก็ตัวกาดโซ่นะครับผมจะเป็นของ จี บี Racing โอเคครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม ในส่วนของฝั่งนี้ที่เราจะเห็นเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีในส่วนของชุดท่อ ชุดท่อจะเป็น Full Titanium ทั้งเซตนะครับ อันนี้ผมได้ support จาก จี พี Racing ด้วย แบรนด์ไทยไปไกลระดับโลก ฝั่งนี้ก็จะมีชุดกันครอบเครื่องกันแข้งเหมือนเหมือนกันนะครับของ จี บี Racing เหมือนกัน จะมีฝั่งนี้จะมีเจ้าการ์ดแฮนด์การ์ดแฮนด์ที่เป็นคาร์บอนนะครับผม แล้วก็จะมีตัวปั๊มบนอ่าปั๊มบนเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตามกติกา เพราะว่าปั๊มล่างเนี่ยกติกาคือต้องใช้ปั๊มเดิม แต่เปลี่ยนผ้าเบรกได้ ซึ่งปั๊มเบรกข้างบนเนี่ยผมก็จะใช้เป็นของ Brembo เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นปั๊มบนเบอร์ สิบเจ็ด ที่ใช้กับรถปั๊มเดิม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนุ่มสุด แล้วก็มัน matching กับปั๊มปั๊มล่างเดิมได้ดี ฝั่งนู้นชุดตัวมือคลัตช์ผมเป็นของเดิม แต่ว่าผมจะมีรีโมทเบรกมาของ ที ดับเบิลยู เอ็ม รีโมทเบรกเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับตั้งระยะเบรกหน้านะครับ เพราะว่ารถแข่งเราเนี่ยเป็นการแข่งขันเวลาที่ค่อนข้างนาน แล้วก็ใช้เบรกหนักมากตลอดนะครับ บางทีมันอาจจะมีการยุบตัวหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเบรก fade นิดหน่อย เพื่อเราจะตั้งเบรกหน้าเนี่ยเราต้องใช้รีโมทเบรกในการตั้งเวลาระหว่างขี่ เวลาเราขี่ขี่ไปเนี่ยเราก็เลื่อนเอามือมาหมุน ได้นะครับ เลื่อน
อ่าอันนี้คือแบรนด์อะไรนะครับแบรนด์อะไรครับ
ใช่ ที ดับเบิลยู เอ็ม ครับผม และอันนี้นะครับที่มันเด่นขึ้นมานะครับผม เพราะว่าเนื่องจากผมมาใช้ใช้จอเรือนไมล์เดิมนะครับผม แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวที่ไว้เก็บค่า Data Log ของรถ ก็คือสมมติว่าเวลาเราขี่ไปเนี่ย อัตราเร่งการเบรกหรือว่าการใช้เกียร์ Engine Brake อะไรพวกนี้ อันนี้คือเจ้าเจ้าตัวที่จะเก็บ Data Log ของรถทั้งคันหมดเลย เก็บข้อมูลการขี่ของเรานะครับ อันนี้จะเป็น AiM Solo ทู นะครับที่ผมเลือกใช้ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ตามกติกาคือต้องเป็นเครื่องยนต์ standard เท่านั้นนะครับ ห้ามห้ามทำการ modify แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาเนี่ยสามารถเปลี่ยนชุดสายไฟกับกล่อง อี ซี ยู ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องเดิม แต่ว่าตัวเจ้ากล่องและชุดสายไฟนะครับ ผมใช้เป็นของ วาย อี ซี นะครับ วาย อี ซี เนี่ยจะเป็นกล่องซิ่งตรงรุ่นของพวกตระกูล Yamaha อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ที่เพิ่มเติมไปก็จะมีแบตเตอรี่ซึ่งเป็น main sponsor ผมอยู่แล้ว แบตเตอรี่ Unibat ที่เป็นแบบลิเธียมนะครับเพื่อช่วยให้กระแสไฟเนี่ยจ่ายได้แม่นยำนะครับ จ่ายได้เสถียรแล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วย แล้วก็จะมีเจ้ากรองอากาศนะครับ จะเป็น Spin Filter นะครับ เป็นกรองที่การันตีได้ว่าเป็นกรองที่ดีแบรนด์หนึ่งของโลกเลย เพราะว่าอยู่ในรถ MotoGP หลาย ๆ คันนะครับ ก็ผมก็จะเลือกใช้ด้วยเหมือนกัน และสุดท้ายก็คือยางครับผม ยางนี้จะเป็นยางแข่งที่เป็นชื่อรุ่นว่า อาร์ สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าบางคนจะสงสัยว่าทำไมไม่ได้ใส่ยาง slick แข่ง กติการถแข่งสต็อกนะครับ จะต้องเป็นยาง slick แกะดอกเท่านั้นนะครับ ถึงจะอนุญาตให้ทำการแข่งขันในรุ่น Super Stock ได้ ก็เลยถึงจะเป็นเจ้าตัว Battlax อาร์ สิบเอ็ด แล้วก็เป็นยางที่ถูกกำหนดให้ใช้ในรายการด้วยเพราะว่าเป็น single supply ในการแข่งขันครับผม แล้วก็ส่วนในในส่วนของระบบระบายความร้อนนะครับหม้อน้ำก็ทำการเปลี่ยนด้วยหม้อน้ำจะเป็นหม้อน้ำของ เอ็ม บี Racing นะครับเป็นหม้อน้ำของญี่ปุ่น และนี่ก็คือรถที่ผมใช้ในการแข่งขันในปีนี้นะครับ ก็จะเหลือการแข่งขันอยู่อีกหนึ่งสนามนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามส่งแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยนะครับ ท็อป กุณสินทรัพย์นะครับ เบอร์เก้านะครับ Super Stock พัน เอส ที หนึ่ง นะครับผม และสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะขอขอบคุณสปอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็น Unibat นะครับ main sponsor ผมนะครับ น้ำมันเครื่องปาเกโลนะครับผม แล้วก็มีสปอนเซอร์อีกหลายเจ้าเลยนะครับ แล้วก็ทีมแข่ง Bike Story สามารถไปติดตามกันได้ และสุดท้ายที่ผมอยากจะขอบคุณนะครับก็คือสื่อจาก เอ็ม เอ็กซ์ Max นะครับผม หรือว่า Motocross Magazine ที่ให้เกียรติผมนะครับมาถ่ายคอนเทนต์ในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ